สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด เอ้ย วันเด็กให้พ่อกับแม่นะนี่อยู่หน้าตู้กรุงไทย เดี๋ยวมากดเงินกัน
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน โปรดหยิบเงินในช่อง
ห้าพันแรก
ช่องรับเงิน โปรดหยิบเงินในช่อง
ห้าพันที่สอง
โปรดหยิบ
ห้าพันที่สาม
รับเงิน
ยังนะคะทุกคน
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน
ครั้งที่ห้าตื่นเต้นมือสั่นหมดแล้วอะ
หยิบเงินในช่อง
อีกหนึ่งรอบนะทุกคน
โปรดหยิบเงินในช่อง
ห้าพันครั้งที่หก
Wow.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเด็กนะคะ ก็อยากจะเป็นเด็กดีบ้างอ่ะก็เลย ขับรถกลับบ้านนะตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนก็จะมาเปิดคลิปนะคะเพราะว่าจะมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่นะคะนี่ขับรถมาเองเลยค่ะเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นเงินก้อนแรกที่ได้เก็บมาเลยนะคะทุกคนอาจจะไม่เยอะแต่ว่าทุ่มให้หมดตัวเลยนะคะปีนี้ ขับรถกลับบ้านกันดีกว่า
Wow.
เซอร์ไพรส์ยังไงดีเนาะไม่รู้เหมือนกันจะเจอกล่องของขวัญไหมหรือว่าเอาไปซ่อน ตามชมนะคะตอนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะ ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคน ตายละนี่ไงบ้าน คน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยแม่ไปไหนไม่รู้เดี๋ยวจะโทรหาแม่ก่อนนะ ถ้าเอาเงินใส่กระติกข้าวเหมือนที่เก๋ไก่ทำ มันจะ work ไหมหรือว่าแม่จะรู้หรือว่าแม่เคยดูเก๋ไก่ไหม เอาเงินใส่ไหนดีอะทุกคน ใส่ไหนดีไม่รู้อ่ะใส่ไหนดี แก้วน้ำไหม แก้วน้ำแบบนี้ไหม มันไม่มีฝาปิดอะ แล้วมาหยอดน้ำเปล่าๆตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าทุกคน แต่ว่าไม่มีอะไรให้วันเด็กเอานี้ได้มาเดี๋ยวให้แม่ของขวัญ อะไรนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เราเดินไปเอาเงินในรถก่อนนะทุกคน นี่กดมาแล้วอยู่ในนี้ สามหมื่นหมดเนื้อหมดตัวแล้ว
Wow.
เดี๋ยวเราเอามาใส่ในนี้เป็นของขวัญวันเด็กให้แม่ เราจะหลอกแม่ว่าของขวัญวันเด็กปีนี้ เราได้อันนี้มา นี่นะ สองสามสี่ เอาใส่ไว้ในตรงนี้ ม้วนก่อน อึบ ทุกคนมันจะปิดได้ไหมอืมตื่นเต้นมาก โอ้ยมันปิดไม่ได้ คนมันปิดไม่ได้ เกียงแก้ววิเศษ ทุกคนมันใส่ไม่ได้มือสั่นอะ ทุกคนมือสั่น จะขาดไหม เฮ้ยยัดลงไป ปิดไม่ได้ คนปิดไม่ได้อะ ทุกคนมันปิดไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อนเดี๋ยวขาด เราต้องใส่ไปทีละครึ่งทุกคน เออมือสั่นมือสั่นมือสั่น ทีละครึ่ง นี่ได้ได้ได้ คนมือสั่นมาก ได้แล้ว ปิดฝาลงไปคือตะเกียงแก้วพิเศษจะขอพรอะไรก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างในเป็นเงิน นี่เป็นบ้านใหม่ซื้อๆแบบนี้
มาเลย สวดเลย
ทำไร
ขอแป๊บน้ำลูก
บอกกันเองเนี่ยเหรอ
บอกเข้าบ้านเลยกะ
ที่มา
<laughs> ได้ยัง โอ้ยเออของเขากับมีมอยู่บ้านนะชุดหนึ่ง
เหมือนกันกะ
เออเหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋อคือแม่
ของขวัญวันเด็ก
เปิดเหรอ ตะเกียงแก้วขอพร
อ้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
อุ้ยตื่นเต้น
พ่อไม่มาดู
มาดูด้วยอ่ะ
พ่อมาดูมันยังอยู่ในนี้
อุ้ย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 ตะเกียงวิเศษ ตะเกียงวิเศษนะ ตะเกียงวิเศษนะ ตะเกียงวิเศษ เดี๋ยวได้จะเซอร์ไพรส์นะคะ ยามีในตัวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้พ่อไม่เอาเนาะให้แม่ดีกว่าให้แม่คนเดียว
ไอ้แม่คนเดียวนะบอกว่าเอาของไม่แล้วปะเหลือ ของไม่เยอะแยะละของเอาละให้แม่คนเดียว
ได้ฉีกนะ
ออกมายังไงแล้วเนี่ยอ๋อกำลังเดี๋ยวกันนะ ไอ้ย่าไอ้ย่า
เหมือนไหมเหมือนของบ้านไหม
มันเหมือนแต่มันไม่มีในของที่บ้านโอ้มีเยอะเลย
ตะเกียง
โอ้โอ้มียังไม่หมดยังมีอีก ยังมีอีกยังเอาอีกเยอะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ
ว้าว
้ โอ้ลูก
ของขวัญวันเด็กนับดู อันนี้กำลังรีโนเวทบ้านใหม่นะ กำลัง
เออพอดีอะเอามาตกแต่งบ้านเอ้ยดีมากเลยลูก
จัดการกับยา
อือหือชื่นใจ
เย่ ได้กี่ใบนับดิ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
นี่สามสิบใบ
จ้า ได้สามหมื่นดีใจดีใจ
หมดตัวแล้วเหลือสิบห้าบาท
อือหือ
ปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษที่สุดที่ลูกคนนี้จะทำให้พ่อแม่ได้
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะกลับไปหาเงิน และกลับมาเซอร์ไพรส์แม่ใหม่ ในปีต่อๆไปนะ สวัสดีค่ะ